เอาละครับ คราวนี้มาถึงกับเจ้ารอก Bison Bull V ทู นะครับ ตัวนี้นะ Bison Bull V ทู นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ แต่ละตัวนะครับ การแต่งของตัวรอกนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ สเปคก็จะเป็นรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ นี่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ลูกปืนจะให้มา ห้าบวกหนึ่ง ตลับนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ห้าบวกหนึ่ง ตลับนะครับ แล้วก็กำลังเบรกนะครับ จะให้มาที่ เจ็ด กิโลนะครับ ซาวคลิกเสียงปลาลากมีแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้มาดูตัว body นะครับ ตัว body นะ ส่วนตัว knob นะครับ knob จะเป็น knob แต่งเลยนะ knob แต่งแบบนี้มาเลยนะครับสำหรับสีดำฝาปรับคอน spool นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงนะครับสำหรับตัวสีดำนะนะตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงแล้วก็เขียน Bison Bull V ทู ไว้นะครับ ตัว spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นสีดำตัดแดงนะครับ ข้างๆก็ระบบหน่วงเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ให้มาทั้งหมด สิบสอง ระดับนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ หรือเวลาจะถอดตัว spool นะครับ ก็แค่บิดลงนะ บิดลงนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวหน่วงนะครับ ตัวหน่วงจะเป็นหน่วงแม่เหล็ก สิบ เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลูกปืนตรงนี้นะครับ เอาวางไว้ก่อนนะ ตัว spool นะครับ จะเป็น spool อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ให้ลูกปืนมาตรงนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวไปดูที่คลิปที่ผมได้ผ่ารอกไว้ให้ดูแล้วนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะสำหรับสีดำนะครับ เอามาดูสีเงินกันบ้างนะครับ สีเงินกันบ้างนะ ตัว knob แต่งนะครับ knob แต่งจะเป็นสีดำม่วงนะ ดำออกม่วงๆนะครับ แล้วก็ตัวล็อกตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ มาด้วยโทนดำม่วงนะครับ และฝาปรับหน่วง ฝาปรับคอ spool นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ เขียน Bison Bull V ทู ไว้เหมือนกันนะครับ ตัว spool นะครับ จะเป็น spool สีดำแดงเหมือนกันนะครับ ตัวระบบหน่วงจะให้มา สิบสอง ระดับเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีอยู่รอบเดียวนะครับ ส่วนลาย capacity นะครับ ตัวนี้นะครับ สาย ศูนย์จุดสองสาม นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ศูนย์จุดสองแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ใส่ได้ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะสำหรับลาย Capacity ตัวนี้นะครับยังไงถ้าสนใจนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Bison Bull V ทู ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดสองสีนะมีสีดำกับสีเงินนะครับก็เดี๋ยวใส่ประกอบ เรียบร้อย นะตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Bison Bull V ทู Very good.